อ้าวเริ่มเลยดีกว่าใครมีเรื่องเล่าเล่าก่อนเลยวันนี้กูไม่มี
ไอ้สัตว์
ยอมรับ
ไอ้พูดคนแรกก็ชนะดิวะไอ้เหี้ย
มึงรู้ไหมว่ากูกำลังจะพูด
เรื่องแรกนี่คือเมื่อคืนจริงๆ
โอ้ยมึงปัจจุบันตลอดไม่ได้ดูคนก็กลัวเนี่ยดูดิเป็นเป็ดแล้วเนี่ยหน้าเป็ดแล้วเนี่ย
หน้ารับปองเล่า
ไอ้เหี้ย ตลกเอางี้
กลัว
เอางี้อ่ะกูเจอผีจบ จบแล้ว
ใครเรื่องอื่นบ้าง
ไอ้เดี๋ยว
เดี๋ยว
อาทิตย์ที่แล้วไอ้เหี้ยนอนอยู่ผีอ้ำ
กูมีไอ้เหี้ยเมื่อวานก่อนไอ้เหี้ยเดิมเจอผีไอ้เหี้ย
โอ้ยทำบุญนะทำบุญนะ
ขับรถไปส่งของตอน 2 ทุ่ม ไม่เจออะไร
ทำบุญนะทำบุญนะ
เอาเออไอ้เหี้ยไอ้วุ้นมึงเล่าเถอะ
วุ้นเราก่อน
จริงๆมันไม่ใช่แค่เมื่อคืนอย่างเดียวคือแม่งบ่อย
โอ้ยทำบุญนะโอ้ยเจอตลอดเลย
คือมันมาในรูปแบบเสียงตลอดเวลาเลยเว้ยไม่เคยเจอแต่เมื่อคืนอะเมื่อคืนประมาณช่วงตี 2กูนั่งทำ Photoshop อยู่นั่งออกแบบเรื่อยเปื่อยทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยแล้วมันเหมือนแบบได้ยินเสียงกึกกักกึกกักข้างล่างแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยมีหมาอยู่แน่ๆเลยมันต้องมีหมาเราเล่นอยู่อะไรอยู่เนี้ยเราก็ตัดไปเรื่อยสักพักมันกึกกักบ่อยเกินพอบ่อยเสร็จปุ๊บเราก็เปิดประตูไปจะไปดูมันว่าจะได้อะไรหนาลืมหมาไม่อยู่หมาไปไอ้แป้งที่ระยอง
แล้ว
แล้วกูก็คิดว่าถ้ากึกกักอย่างเงี้ยไม่ใช่ผีแน่นอนมันเป็นคนยังไงก็คน
กะว่าแบบเผื่อขโมยขึ้นบ้าน
เพราะว่าในบ้านมีของอะไรเยอะอย่างเงี้ยกูก็เลยเอาบีบีกันนี่แหละอัดแก๊สเต็มเลยกะว่ายิงขู่อย่างนั้นก็สู้แม่งได้อะถ้ามันมีมีดกูก็มี
ยิงเข้าตา
ยิงหน้ามันอย่างเดียวอะไรเงี้ย พอจังหวะลงบันไดไปอ่ะโทรหาไอ้แป้งก่อนได้ยินเสียงตลอดเลยนะแล้วบอกเฮ้ยแป้งฟังดิกูก็เอามือถือให้มันฟัง
ด้วย
ส่งให้ฟังด้วยว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงเปิดประตูเลื่อนอ่ะประตูกระจกข้างล่างอ่ะเสียงมันแบบบืดบืดเฮ้ยแม่งกูก็ไม่ใช่ละแม่งกลับไปหมดแล้วเพราะเพื่อนมันมาด้วยวันนั้นน่ะแต่ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยเพื่อนจะมาแกล้งกูจะมาถ่ายคลิปแกล้งกูปะวะไม่อะไอ้เหี้ยกลับไปหมดแล้ว ยังคุยกันในกลุ่มอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเราอีกใจหนึ่งก็ระแวงเพื่อนจะมาแกล้งเพราะว่าเหมือนได้ยินเสียงแบบเดินเดินอยู่แล้วกูก็หยุดอยู่ตรงประตูคือตรงบันไดไปอ่ะเปิดประตูไปอ่ะมันจะเป็นห้องข้างล่างใช่ไหม กูไปหยุดอยู่หน้าประตูอ่ะแล้วกูก็ฟังให้แป้งฟังเสียงมีคนเดินอ่ะมันคือเสียงมีคนเดินอ่ะกูกะว่าเล่าวันนี้เลยแบบเหี้ยมันเดินตึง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 กูว่าเหี้ยละกูเลยเปิดประตูไปเลยปึ้งเฮ้ยเฮ้ยไปก่อนกูกลัวกูถอยหลังออกมาก่อนเลยเฮ้ยเหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะยังไงวะกูก็ด่าเฮ้ยยังไงใครเนี่ยสักพักก็เงียบไม่มีเสียงตอบรับกูก็เลยเดินค่อยเข้าไปแล้วก็เอาบีบีกันมา ขู่ให้มันเป็นเหมือนปืนจริงอ่ะให้อย่างน้อยมันดูน่ากลัวพอเปิดไปปุ๊บมันไม่มีใครไม่มีอะไรเลยแล้วก็ออกไปดูหน้าบ้านก็เงียบปกติแล้วมันไม่ใช่แค่อย่างนี้แค่ครั้งเดียวคือมันมาในแบบเนี้ยมาบ่อยบ่อยแบบบ่อยมากแล้วแบบว่าเหมือนมีอะไรมาเงี้ยกูดันไปเชิญเขามาแบบว่าเฮ้ยถ้าจะมาอยู่อ่ะ
โอ้พูดไปพ่อย
เฮ้ยจะมาอยู่อ่ะอยู่ดีๆนะอย่าดื้ออย่าซนนะ
โอ้ยเขาอยู่ได้เลยนะ
ใช่แล้วอูดไปปากพ่ออีกเอวินดักลาสกูตั้งชื่อหมด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยตั้งชื่อซะอินเตอร์เลย
ใช่ตั้งชื่อให้หมดเลยตั้งแต่เพื่อนกูและไอ้เหี้ยเข้ามาในบ้านก็นึกว่ากูอยู่หลังบ้านนึกว่ากูล้างจานนึกว่าทำอะไรไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างบนกูเพิ่งลงมาอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้บ่อยมาก
ติดกล้องติดกล้อง
ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วอยู่บ้านที่เดิมที่อยู่ปัจจุบันนี่เลยบ้านเยื้องกันถัดไปสี่หลังไปทางขวา
ใกล้ๆเลย
จะมีอยู่บ้านบ้านหนึ่งที่เป็นบ้านครอบครัวพ่อแม่ลูก3คนลูกเรียนประจำเป็นผู้หญิงเทอมนึงก็กลับมาทีนึงกิจวัตรประจำวันของครอบครัวเนี้ยแม่กับพ่อเนี่ยก็ไปทำงานด้วยกันกลับด้วยกันแต่ทำงานกันคนละที่นะแต่ไปรับไปส่งกันตลอดอยู่กันตลอดสองคนเนี้ยแต่ที่ติดคือทำให้ข้างบ้านทั้งหมดผวาก็คือตัวคนแม่เลี้ยงกุมาร วันดีคืนดีนั่งกินเหล้ากันอยู่ข้างหน้าบ้านวันดีคืนดีเดินออกมาหยิบกุมารมาพันกับต้นมะยมแล้วฟาด
อืม
จริงเหรอเฮ้ย
ทำไมดื้อทำไมดื้อโอ้ยพวกกูนั่งดูแบบเฮ้ยจริงมีตีมีพาไปเดินเล่นมีอะไรไม่รู้อ่ะแบบ
จริงเหรอ
ใช่เหมือนคุยกันได้แต่คุยกับหุ่นตุ๊กตาเนี่ยแหละเขาก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใครหรอกพอลูกกลับมาก็จะเที่ยวกันเหมือนจะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วกลับมาแล้วก็ลูกก็ไปเรียนแล้วก็ทำงานเงี้ยที่เขาวนอยู่แค่เนี้ยบ้านเขาจะหมองหมองบ้านจะแบบหม่นๆดูแล้วก็ไม่ค่อยจะน่ามองเท่าไหร่เหตุการณ์ทำไมอยู่ตรงนี้ตอนกลางคืนอันนี้กูไม่ได้ยินเองนะได้ยินคืนแรกนะได้ยินจากข้างบ้านเขาเล่ากันฟังก่อนเฮ้ยเมื่อคืนได้ยินไหมได้ยินไหมเด็กๆตะโกนอ่ะใครวะไม่มีใครคิดเลยว่าเป็นบ้านนั้นทุกคนจะไม่ค่อยมีจุดโฟกัสจากบ้านนี้เท่าไหร่หรอก
อืม
เขาทะเลาะกันหรือเปล่าผัวเมียหรืออะไรอย่างงี้พ่อแม่ลูกทะเลาะกันด้วยนั่นไปก็ได้ยินอย่างเงี้ยประมาณ3คืนติดจนคืนสุดท้ายคืนที่4กูนั่งกินเหล้ากันอยู่ข้างหน้าบ้านได้ยินเสียงกรี๊ดผสมร้องไห้แบบ <laughs> อย่างเงี้ยเหมือนแกล้งอ่ะแบบก็ร้องก็ร้องก็ร้องเว้ยแต่มาแป๊บเดียวมาเหมือนแวะขึ้นมาแล้วเฮ้ยได้ยินวะไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยมีบางคนได้ยินบางคนไม่ได้ยินก็เลยไม่สนใจอะไรอีกวันหนึ่งบ้านนี้กลับบ้านมาเว้ยสรุปว่าบ้านนั้นอ่ะไม่มีใครอยู่บ้านตั้งแต่30 วันที่แล้วนะไม่มีใครอยู่เลยนะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันลูกกลับมาจากโรงเรียนประจำพอกลับมาปุ๊บข้างบ้านก็ไปถามไอ้ข้างบ้านอ่ะมันก็รู้แหละว่าได้ยินเสียงมาจากบ้านหลังนี้
อืม
มันก็มาเล่าฟังไทยเริ่มมุงบ้านนู้นเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาก็เห็นเลยมาจอดอยู่ประมาณตอนบ่ายโมงด้วยเข้าไปดูเขาวิ่งลงมาแล้วก็จับกุมารจะมาตีอีกไอ้เขาทำอะไรทำอะไรมีอะไรกันอ่ะเขาเลยขึ้นไปดูกันในห้องเละหมดเลย
อืม อืม อืม
ในห้องเละน้ำห้องน้ำเปิดทิ้งไว้เตียงเละหมดเลยจะเอากุมารมาตีอีกบอกว่ากุมารเป็นคนทำถ้ามันแบบเฮียอะไรเนี่ยงงมากแบบมึงเลี้ยงกุมารแล้วกุมารมันมีจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนสืบสาวเรื่องไปถามไปบอกว่าได้ยินนะนี่เป็นคำเลยคนบ้านติดกันอ่ะได้ยินเป็นคำพูดเลยร้องไห้แม่ทิ้งหนูแม่ทิ้งหนูไม่เอาหนูไปด้วยได้ยินเป็นคำเลยประมาณนี้
อืม อืม
เป็นเรื่องของที่โรงเรียนประจำสมัยก่อนเมื่อก่อนเรียนโรงเรียนประจำตอนนั้นอยู่ม.3 แล้ว
โรงเรียนประจำนี่คือเราต้องอยู่
ใช่กิน
อยู่เลย
ที่โรงเรียนคือ
อยู่ที่นู่นเลย
แต่
นอนเหมือนเด็กหออย่างเงี้ย
หอเลยถูกต้อง
ใช่เป็นหอใช่นี่คือเรื่องราวที่หอเลยแต่เป็นหอใหม่แต่ตัวเราอยู่หอเก่านะเราอยู่ม .3 แล้วแล้วก็มีเด็กม.1
ใช่ใช่
ลาออกแบบไม่รู้สาเหตุ
เฮ้ยนี่แหละมันเป็นประเด็นไอ้โรงเรียนประจำเนี่ยมันเรื่องมันถึงกันหมดนะ
คนหนึ่ง ใช่แป๊บเดียวเลย
มันเยอะวงแคบ
มันอยู่ด้วยกันทุกวันไงกูอยู่หอเก่าแล้วตอนนั้นมันมีหอใหม่เพิ่งสร้างมาเป็นหอที่5สร้างอยู่ริมสุดกำแพงเลยแล้วมีเด็กม.1
อืม
ลาออกไม่รู้สาเหตุสุดท้ายผู้ปกครองเขามาบอกอาจารย์ว่าเด็กคนนี้เจอผีหอโรงเรียนประจำจะมีห้องใช่ไหมแล้วข้างล่างจะเป็นตู้ล็อกเกอร์เอาไว้เก็บของสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยไอเด็กคนนี้มันทำการบ้านเสร็จตอนดึก
อืม
มันก็อาบน้ำช้ากว่าเพื่อนมันก็ไปเปิดตู้ เห็นเป็นร่างคนแล้วก็ไส้ไหลออกมา
โอ้ยซอมบี้เลยอ่ะ
อ่า
ใช่แล้วเรื่องนั้นก็ซาไปสุดท้ายก็มีเด็กลาออกต่ออีกคนหนึ่ง
อ้าวอย่าบอกนะว่าเจอเหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิมแต่รอบนี้เพื่อนเจอแล้วเป็นคนบอกว่ามันกุญแจล็อกเกอร์อะไรเงี้ยเปิดเสร็จปุ๊บมันก็เปิดไม่ได้แต่เพื่อนมันช็อกไปแล้วเห็นเป็นผู้หญิงขาไม่ไหม้อ่ะอันนี้คนล็อกเกอร์ใช่ไหมมันกำลังจะเปิดออกแต่ว่าขาผู้หญิงอ่ะยืด
อ๋อ
โอ้
เออ
ย
ขาไม่ไหม้เลยเพื่อนมันช็อกแล้วก็เล่าให้ฟังมันก็ลาออกไปเลยแล้วก็เรื่องมันซาไปอีกพักหนึ่งลาออกอีกคนหนึ่ง
เออ อยากให้เปิด เออ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ทีเนี้ยขึ้นข้างบนหอเลยหอมันเป็นเตียง2ชั้นใช่ไหมมันนอนฟังเพลงอยู่แล้วก็มีแบบเหมือนคนมาพิงฝั่งชั้น2อะพิงดูอย่างเงี้ยพิงดูแบบ
การสอนแน่เลย เออ
แต่ว่าทำอะไร
โอเค
คือ
ไอ้เหี้ย
ลา3 คน
คือแงะหน้าไปเจอเลย
แง่เลยเรื่องนี้ดังในโรงเรียนมากใช่แล้วสุดท้ายไปสืบสาวเราเรื่องมาเมื่อไม่นานนี้กลับบางแสนมาเพิ่งไปหาหลวงพี่คนหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรพี่บอกว่าสมัยตอนที่พี่เขาอยู่ม.1 ก็คือกูอยู่ม.1 เขาอยู่ม.6 นะคือกูกับเขาห่างกัน5ปีกูมาไม่ทันแต่เขามาทันช่วงเหตุการณ์ที่มีคนบ้าพาผู้หญิงมานั่งยางเมื่อก่อนโรงเรียนกูมันกว้างใช่ไหมแล้วข้างหลังมันไม่ได้ทำรั้วเพราะมันสุดเขตภูเขาแล้วอะก็มีคนบ้าอ้อมกำแพงมาแอบเผาผู้หญิงตรงนั้นเลยแล้วพี่คนนั้นอะได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงด้วยว่าช่วยด้วยแต่ว่าอาจารย์ห้ามไม่ให้เด็กลงไปเพราะว่ากลัวไอ้คนบ้ามันทำร้ายเด็กท้ายก็แจ้งตำรวจแล้วก็มาช่วยไม่ทันผู้หญิงคนนั้นตายไปแล้ว
เย
แล้วทีเนี้ยก็เลยสร้างกำแพงปิดหลังโรงเรียนแล้วแต่ว่าศาลของผู้หญิงคนนั้นอะอยู่หลังกำแพงนอกโรงเรียนไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้วหอใหม่ก็ไปสร้างปิดบังอีกทีหนึ่ง
้ ไม่เห็นสารเลยทีนี้
เห็นสาร
ไม่เห็นศาลแบบมิดเลย
คือว่าน้องอ่ะมันเรียนอยู่ที่รามแล้วมันก็เช่าคอนโดอยู่แถวในกรุงเทพแหละไม่ระบุที่ดีกว่ามันอยู่ห้องมันใช่ป่ะแล้วก็ห้องข้างๆแล้วก็ห้องถัดไปอ่ะมันจะมีผัวเมียคู่หนึ่งทะเลาะกันบ่อยมากทะเลาะทุกวันแบบเสียงดังเลยมันก็ไม่คิดอะไรก็คงแบบเป็นเรื่องปกติผัวเมียทะเลาะกันมีอยู่วันหนึ่งมันกลับมาจากเรียนรถตำรวจเต็มหน้าตึกเลยขึ้นไปหน่วยกู้ภัยแบกศพออกมาจากห้องคือผัวเมียนั้นแทงกันตายทะเลาะกันแล้วแบบแทงกันตายเลยในห้องนั้นเลยแม่งก็กลัวใช่ป่ะอีกวันหนึ่งก็มีพระมาแบบเหมือนอัญเชิญวิญญาณก็คงคิดว่าเอ้ยคงไม่มีอะไรแล้วก็พระมาอัญเชิญวิญญาณแล้วก็นอนอยู่ก็ได้ยินเสียงคนกรี๊ดแทงกันแล้วก็หายทุกวันทุกวัน
เวลาเดิม
เวลาเดิม
โอ้มาอีกแล้วเรื่องนี้อีกแล้ว
จ นแบบว่านิติอ่ะโดนร้องเรียนว่าแบบจะย้ายออกจากชั้นบนหมดเลยอะไรเงี้ย
ทั้งชั้นนั้นได้ยินหมดอ่ะ
ได้ยินจนเขาอะไปนิมนต์พระมาสวดก็สวดแล้วเรียบร้อยอ่ะเสร็จจบปุ๊บก็คงสบายใจกันก็ได้ยินอีกก็ยังได้ยินคนแทงเหมือนแทงกันทะเลาะกันนะตลอดมาจากห้องนั้นจนเขาทนไม่ไหวเว้ยตอนนี้คือแบบหน้าห้องอ่ะเอาตู้มาตั้งแล้วก็พระประธานตั้งปุ้งปิดประตูหน้าห้องเลยแล้วน้องกูก็ต้องเดินแบบห้องมันแคบลงไงก็เดินผ่านพระไปเรียนทุกวันอยู่ได้ประมาณที่สองที่ก็ย้ายออกเลย
บุปผาราตรีนะ
ใช่ใช่
ดูป่ะหลังขาหักอ่ะ
เฮ้ย
มีคนทักว่ามีพวกสัมภเวสีอยู่หน้าบ้านเขาไม่อยากให้กูย้ายออกจากบ้านเพราะว่านั่นเป็นบ้านเช่าแล้วกูจะออกเดือนเมษายนนี้แล้ว
เฮ้ย
เขาไม่ให้ออกแล้วคราวนี้แม่บอกว่าให้เอาเนื้อพวกเนื้อสดไปโยนที่หน้าบ้าน
ว่า
แล้วก็ให้ตะโกนว่าพวกมึงแดกซะแล้วปล่อยกูไป แม่บอกอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วไอ้ไนท์ก็ไปเอาเนื้อเป็นเนื้อสไลด์เป็นเนื้อวากิวเลย
โอ้อย่างนี้เลย
โยนให้เอ้าพวกมึงแดกซะสักพักหนึ่งเว้ยเนื้อตรงนั้นหายหมดเลยแล้วกูก็บอกว่าเฮ้ยกูไปไม่ได้กูบอกเฮ้ยไนท์ไปแล้วก็แบบลองดิท้าทายก้มดูเท่านั้นแหละ
เวสี
แมวข้ามเนื้อวิ่งอยู่ใต้ท้องรถ
เนี่ย
มึงดูอาชีพยิ้มเนี่ย
สลับ
ไอ้หลับเลยนอนเลยอาชีพนอนเลย
โปรดีแต่ตอบไม่ค่อยคม
นอนเลย